และการเดินสายให้ข้อมูลกับประชาชนนะคะในเรื่องปราสาทพระวิหารของทางกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยค่ะทางนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเตรียมที่จะหาเวลาพูดคุยเพื่อชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่ายังมีข้อมูลบางอย่างที่คลาดเคลื่อนอยู่พร้อมกับยืนยันนะคะว่าไม่กลัวเสียหน้าเรื่องใดผิดก็พร้อมที่จะยอมรับค่ะโดยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีบอกว่าตอนนี้ได้ติดตามการเคลื่อนไหวของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่เดินสายให้ข้อมูลกับประชาชนในจังหวัดต่างๆกรณีปราสาทพระวิหารส่วนตัวเห็นว่ามีข้อมูลบางส่วนที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงโดยเฉพาะข้อมูลในหนังสือ สามสิบสาม ประเด็นถามตอบราชอาณาจักรไทยกำลังจะเสียดินแดนซึ่งคาดว่าพันธมิตรอาจได้รับข้อมูลบางส่วนที่คลาดเคลื่อนทั้งนี้ก็จะหาเวลาพูดคุยทำความชี้แจงส่วนจะพูดคุยกับแกนนำโดยตรงหรือไม่ก็ต้องดูความพร้อมของทางแกนนำซึ่งหากไม่พร้อมที่จะพูดคุยด้วยก็จะทำเอกสารชี้แจงโดยยืนยันนะคะว่าไม่กลัวเสียหายอะไรที่ผิดก็พร้อมที่จะยอมรับพร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรียังคงย้ำจุดยืนของรัฐบาลว่าไม่มีการถอนทหารออกจากพื้นที่ไม่ยอมรับแผนที่มาตรา หนึ่งต่อสองแสน และคัดค้านแผนการบริหารจัดการมรดกโลก
ทีนี้ใน ยี่สิบ ข้อหรือใน สามสิบสาม ข้อเนี่ยมีหลายเรื่องซึ่งมันไม่ตรง นะครับกับความเป็นจริงอาจจะเป็นความเข้าใจของเขาที่คลาดเคลื่อนไปเช่นกรณีว่า รัฐบาลเนี่ยไป ยอมรับแผนที่ไปอะไรต่างๆนะซึ่งผมมีเอกสารที่จะยืนยันได้ว่าไม่เป็นเช่นนั้นนะครับส่วนสภาพความเป็นจริงในพื้นที่เนี่ยทางทหารก็ยังยืนยันกับผมนะครับว่าไม่มีกรณีที่ว่ามีการไปถอนทหารออกไปใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะใช้เวลาในการทำความเข้าใจชี้แจง
การทำความเข้าใจที่ท่านนายกพูดนี่คือจะหมายถึงหารือกับแกนนำหรือว่ายังไง
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาพร้อมที่จะพบหรือไม่นะครับ
ถ้าถ้าเขาไม่พร้อมที่จะพบอย่างก่อนหน้านี้คุณสนธิเนี่ยก็บอกว่าจะไม่ไม่พบท่านนายกแล้วเนี่ยแล้ววิธีการทำความเข้าใจระหว่างกันมันจะเกิดขึ้นได้ยัง
ก็ ก็ต้องออกออกออกข้อมูลแล้วก็ให้ข้อมูลให้เป็นระบบมากที่สุดเท่าที่จะทำได้
หมายหมายถึงว่าจะมี